สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้มาพามาเที่ยว ฟาร์ม หนูนาที่ใหญ่ที่สุดในลำพูนนะครับ น่าจะเยอะที่สุดละตามที่ผมมองดู มาพบกับเจ้าของฟาร์มเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ
ครับผม ฟาร์ม เลี้ยงได้มากี่ปีแล้วครับ
จะเข้าปีที่5แล้วครับ
อ๋อ แล้ว ที่ฟาร์มเลี้ยงระบบอะไรบ้างครับ
เป็นระบบน้ำอัตโนมัติทั้งหมดครับ
ครับแล้วพ่อแม่พันธุ์เลี้ยงแบบไหนบ้างครับ อย่างเช่น1 ต่อ 1 1 ต่อ 2อะไรพวกนี้ครับ
ส่วนมากจะเป็น1 ต่อ 1ทั้งหมด
ครับผม1 ต่อ 1แล้วแบบแยกคลอดเรามีไหมครับ
แยกคลอดตอนนี้ไม่มีครับ เป็นหน้าฝนครับ จะจัดเป็น1-1ทั้งหมดครับ
อ๋อ
แยกคลอดเราจะใช้แค่หน้าร้อนครับ เพราะหน้าร้อนเขาไม่ค่อยออกลูกนะ เราจะใช้เป็นแยกคลอด
ครับ ครับ เรามาเยี่ยมชมฟาร์มกันเลยครับ
ไปแล้วครับ
ตอนนี้ราคาหนูเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาหนูก็อยู่เท่าเดิมครับ กับตอนเลี้ยงแรกๆเนาะ ก็จะอยู่ที่ ถ้าทำเองครับ กิโลละ250มีแน่นอนครับชำแหละ
ครับผม
แต่ถ้าพ่อค้าคนกลางก็ลดหลั่นลงมาครับ ถ้าตลาดพ่อค้าคนกลางเนาะ
ครับ
แต่ว่าจะแนะนำให้เป็นทำเองจะดีกว่าครับ
ครับ แล้วตลาด พ่อแม่พันธุ์เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตลาดพ่อแม่พันธุ์ น่าจะเงียบแล้วครับ แต่เราเดินสายเนื้อครับ เราไม่ได้เดินสายพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
เราเดินสายเนื้อตั้งแต่แรกครับ เพราะเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรครับ
ครับ โอเคครับ จะพาไปดู อะไรก่อนครับ
นี่ครับ1 ต่อ 1ครับ เป็นพวกนี้ ตัวผู้1ตัว ตัวเมีย1ตัวครับ
อันนี้เลี้ยง1 ต่อ 1 การเลี้ยง1
ครับ
ต่อ 1นี่มีข้อดีอะไรบ้างครับ
1 ต่อ 1คือเขาให้ลูกสม่ำเสมอครับ นี่อย่างไอ้พวกนี้ผมก็ผสมใหม่เนาะ เราก็เขียนป้ายไว้ครับ
ครับ
นี่ผสมใหม่ทั้งหมด วันเดียวกันครับ1 ต่อ 1เขาก็จะให้ลูกดีครับ นี่ครับ
โอ้ ตอนนี้เลี้ยงทั้งหมดกี่บ่อครับ
ตอนนี้มีประมาณ170บ่อครับ แต่บ่อที่ว่างคือนำหนูออกไปแล้วครับ
โอ้เยอะเลย
ส่วนมากก็จะเต็มทั้งหมด
น่าจะเยอะที่สุดในลำพูนแล้วครับเนี่ย
นี่ครับเจ้าของฟาร์ม
ของฟาร์มตัวจริงเหรอเนี่ย
<laughs> เจ้าของฟาร์มตัวจริงครับน้องมีตัง
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับเลือก
บ
ไป ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนนี้ครับโซนนี้พ่อบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับจะเป็นโซนนี้ครับ
อันนี้เป็น1 ต่อ 1หมดเลยใช่ไหมครับ
1 ต่อ 1ทั้งหมดครับ แล้วก็ข้างๆเขาก็จะเป็นบ่อขุนครับ
อ๋อ
แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบ่อขุน
ครับ
ทั้งหมดครับ มีแค่โซนด้านบนเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับแล้วอย่างที่ผมเคยได้ยินมาแล้ว2 ต่อ 1นี่มันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
มันก็แล้วแต่ หนูครับบางหนูบางตัวก็ ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เนาะ2 ต่อ 1บางทีก็เขาก็แย่งลูกกันไปครับแย่งลูกกันไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
ทำให้ลูก ไม่เติบโตครับเจริญเติบโตไม่ เท่ากันครับ
ครับ
หนูมานี้แล้ว
ครับแล้ว
ฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อขุนเนาะ
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เดือนกว่าๆเดือนสัก
อันนี้เนี่ยกว่า
15 วัน20 วันประมาณนี้
ก็เริ่มโตแล้วนะครับ
พิเศษ ไปเดินไปครับเห็นระบบน้ำที่เราใช้เป็นระบบน้ำอัตโนมัติครับ
อ๋อ
แต่ข้างบนก็ยังคงเป็นจุกกระต่ายอยู่เนาะ
ครับ
แต่ข้างล่างก็เป็นจุกหมูนะครับ
ระบบน้ำอัตโนมัติกับอันไอที่ใช้ขวดเสียบข้อดีข้อเสียมียังไงบ้าง
อ๋อข้อดีของ ระบบน้ำอัตโนมัติครับเราก็ให้อาหารอย่างเดียวครับ แต่ระบบขวดครับ หันกลับไปด้านหลังเลยพี่ ก็จะเป็นบ่อนี่
อ๋อ
นี่ครับ
นี่ใช่ไหม
ครับก็จะได้สัก 4-5 วันก็หมดแล้วครับ เพราะเราก็ลองหมดทุกวิธีแล้ว
มันเปลี่ยนบ่อยใช่ไหมครับ
นี่ครับ ใช่ครับ ในรอยเจาะก็ใช่หมดครับเป็นขวดหมดแต่ก่อน
ครับ
30 บ่อรู้สึกว่าเหนื่อยมาก
อ๋อมันต้องได้เปลี่ยนทุกวันใช่ไหมครับ
ถ้าเขาเล่นน้ำแล้วก็เอาขี้เข้าไปใส่ในที่กินต้องได้เปลี่ยน นี่ครับ ก็ลองหมดทุกวิธีครับก็ยังอยู่ครับ ยังไม่เอาออก
ครับ
นี่ครับ เราก็ เอาไว้เป็นที่ระทึกก่อน <laughs> แต่ตอนนี้เป็นระบบน้ำอัตโนมัติทั้งหมดละ
ครับ
สบายเราก็ให้อาหารอย่างเดียวครับผม
มีที่เกิดลูกใหม่ๆไหมครับ
ใหม่ๆ โซนน่าจะโซนฝั่งนี้ครับ นี่ก็2บ่อติดครับหนึ่ง สอง เกือบหมดครับแถวเนี้ย
ครับ
มีแค่3บ่อที่ไม่คลอดครับ
ครับ
แต่นี้ก็บ่อนี้ก็คลอดไปแล้วครับ นี่บ่อนี้ก็คลอด
อ๋อ
นี่ครับเราบอกข้างกัน
ไม่ค่อยชัด
ก็จะประมาณนี้ครับที่ติดป้ายคือคลอดทั้งหมดครับ
อืม ครับ ฤดูกาลของหนูที่ว่าให้ลูกดีสุดจะเป็นฤดูกาลไหนครับ
หน้าฝนครับหน้าฝนกับหน้าหนาวครับ
ครับ
หน้านี้ครับให้ลูกเยอะสุดแล้วครับ
ครับ
เยอะสุดแล้ว เดี๋ยว เราพาไปดูบ่อขุนด้านล่างครับ
ครับผม อัตราการให้ลูกของหนูนี่เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เฉลี่ยอยู่ที่5 ถึง 6 ตัวครับ
อ๋อกำลังดีเลยใช่ไหมครับ
กำลังดีครับแต่ถ้าเยอะเกินไปมันก็ โตช้าครับ
ครับ อันนี้เป็นบ่อ
บ่อขุนครับ
ขุน กว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
บ่อนี้จะกว้าง เมตรหนึ่งครับ ยาว2 เมตรครับ จะเป็นบ่อ5 บ่อที่ทำตอนแรกเนาะ
ครับ
ก็จะจุหนูได้บ่อละ60 ถึง 70 ตัวครับ แล้วแต่หนูเราครับที่มีครับแต่ตอนนี้ ใส่บ่อละ20-30ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ
อันนี้กี่เดือนนะครับ
อันนี้ใกล้3 เดือนแล้วครับ
อืม
แต่เราฝ่อขุนด้านล่างเราก็จะ เน้นให้เขา กินอิ่มตลอดเวลานะครับก็สังเกตดูที่หญ้าเนเปียครับ
ครับ
แล้วก็จะตัดทิ้งไว้เลยครับ แล้วเราก็เทอาหารเสริมไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ
หนูขุนนี่เราจะเอามาทำเนื้อนี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
น้ำหนัก 5-6 ขีดครับขึ้นไปครับ
ครับ
เพราะชำแหละแล้วก็จะได้ประมาณครึ่งโลเนาะต่อตัวนะครับ
ห้าหกขีดนี่เป็น ที่ตลาดต้องการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไซส์นี้คือว่ามีเท่าไหร่ก็ขายได้ครับ แต่ถ้าใหญ่เลยก็ ยากครับ แต่รุ่นนี้เราเพิ่งแยกมาเนาะ
ครับ
ประมาณได้สัก10 กว่าวันครับ
อาหารเสริมของเขาก็จะเป็นจำพวกหญ้าเนเปียใช่ไหมครับ
ครับหญ้าอะไรก็ได้ครับเป็นหญ้าขนพวกนั้นก็ได้ครับหญ้าขนตามทุ่งนาได้หมดครับ
ครับ
ครับข้างล่างเราก็เป็นระบบน้ำอัตโนมัติเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นระบบจุกหมูครับ
อันนี้ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยังทำไม่เสร็จครับกำลังเซตระบบน้ำใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับที่บ่อโล่งๆคือ จับไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
นี่เราก็จะทิ้งบ่อไว้สักพักหนึ่งครับ สักอาทิตย์หนึ่ง
การทำความสะอาดบ่อนี้ทำยังไงครับ เพื่อฆ่าเชื้อ
เราก็ใช้ EM ครับให้ผสมน้ำเลยครับ แล้วก็ให้หนูเขากินเลยครับ ก็หนูกินแล้วหนูเขาก็จะเยี่ยวในบ่อนะเสร็จแล้วกลิ่นก็จะลดน้อยลงครับ
อืม ครับ
แต่บางคนก็สามารถฉีดได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่สะดวกก็ผสมน้ำได้เลยครับ
อ๋อ
ถ้าฉีดก็ยังลดกลิ่นได้ครับถ้ากินก็ จะลดได้ดีมากครับ
ครับ โอเค วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะครับ มาเยี่ยมฟาร์ม ที่ใหญ่ที่สุดในลำพูนก็ว่าได้นะตอนนี้100 กว่าบ่อ ที่ฟาร์มผมก็ยังไม่ถึงเลยครับ มี50 บ่อเอง โอเคครับ ได้ความรู้เยอะเลย ขอขอบคุณ มีตังฟาร์มด้วยนะครับ ที่ให้มาถ่ายทำ
ครับ
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการติดต่อ จำพวกหนูเนื้อ พ่อแม่พันธุ์สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวผมจะแปะทาง Facebook แล้วก็เพจ ไว้ให้นะครับ ขอขอบคุณครับ
ครับ